ก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ วันนี้ผมเข้ามาในสวนแล้วก็มีภารกิจ ตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าเคลียร์พื้นที่เพื่อจะปลูก พืชชนิดหนึ่งนะครับ ก็ เดี๋ยวค่อยจะพามาดูทีหลังนะครับว่า ปลูกพืชอะไรเนาะ ก็ตัดเคลียร์ตรงร่องน้ำนะครับ ก็ใกล้จะเรียบร้อยแล้วแหละ เช้านี้ก็คงเสร็จนะครับ เหลือตรง ดงหญ้าคาตรงนั้นนิดหน่อยเคลียร์พื้นที่หน่อย แล้วก็ ระหว่างที่เดินด้อมๆมองๆดูนั่นดูนี่นะครับ ก็ไปเจอพืช ต้นไม้ชนิดหนึ่งนี่แหละที่ตัวเองปลูกนะครับ ว่าเขากำลังออกดอกนะครับ โอ้โห เป็นต้นไม้ชนิดที่ผมชอบมากนะครับ เขาเป็น ไม้ต่างถิ่นก็จริง ก็เป็นหนึ่งในไม้ต่างถิ่นที่ผมเอามาปลูกในสวนนะครับ ก็แม้เป็นไม้ต่างถิ่นก็สามารถปลูกได้นะครับสำหรับผมแล้ว ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องปลูกไม้เฉพาะในพื้นถิ่น นั้นๆอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าของผมมันเราไม่ได้ไปปลูกในป่าเนาะ เราสร้างสวนขึ้นมาเป็นสวนป่า แล้วก็สามารถเอาชนิดที่มันดีๆมีคุณภาพเนี่ย มาปลูกได้โดยก้าวข้ามคำว่า กรอบเกณฑ์ที่ว่าเอ้ยมันไม่ได้นะ มันไม้ต่างถิ่นต้องปลูกไม้ในไทยอย่างเดียว ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับอ่ะมาดูแล้วกันพวกต้นเล็กๆเขานะครับ เป็นไม้ที่เนื้อคุณภาพดีนะครับ ลายสวยแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นไม้เนื้อแข็งเนื้อแกร่งอะไรนะครับ เป็นต้นมะฮอกกานีนะครับ ในสวนผมเยอะมากนะครับ ก็ น่าจะเป็นพันต้นแล้วแหละ ปีนี้ก็อาจจะปลูกเสริมเข้าไปอีกบางโซนนะครับ ตรงไหนมีระยะห่างก็จะปลูกเพิ่มไป อีกนะครับ มะฮอกกานี ต้นนี้ที่เขาออกดอกนะครับ อายุ 7 ปีกว่าๆนะครับ ออกดอกแล้ว เดี๋ยวผมหามุมก่อนนะครับ เพราะว่า ย้อนแสงหน่อย โอเค มุมนี้นะครับชัดเลยหูดกมากนะ คือมะฮอกกานีนี่เขาผลัดใบด้วยนะครับ เป็นไม้ผลัดใบนะครับ เมื่อถึงเวลา แต่เขาไม่ผลัดพร้อมชนิดอื่นๆนะครับ เขาผลัดช่วงเมื่อกี้เห็นไหมครับ ใบเขาเพิ่งอ่อนๆเองนะครับ ใบเพิ่งอ่อนๆแล้วก็เป็นที่อยู่ของมดแดงได้ดีมากเลย ต้นนี้ก็มีนะ รังมดแดง ใหญ่มากด้านบนนะครับ ดูนะครับ ดอกเขาเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู ชึบ ดอกเขาคล้ายๆดอกสะเดานะผมดูแล้ว สีคล้ายๆกันคล้ายกันมากกับดอกสะเดา เดี๋ยวนะครับ หามุมก่อน มุมนี้น่าจะชัดนะครับ ดอกของเขาคล้ายๆดอกสะเดาบาน เวลาเขาบานนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโอ้โห เยอะนะครับออกดอกเต็มต้นเลย อายุ7ปีกว่าๆนะครับยังไม่ถึง8ปีนะครับก็ ผลิดอกให้เราแล้ว ต่อไปก็คือว่าผมไม่ต้องไปเก็บเมล็ดพันธุ์ที่อื่นหรือว่าไม่ต้องซื้อเมล็ดพันธุ์มะฮอกกานีแล้วนะครับ ก็สามารถเก็บในสวนตัวเองนี่แหละปีหน้าได้เลย เพื่อจะ เพาะสำหรับปลูกเสริมไปในสวนตัวเองได้นะครับ ตอนนี้ เขาหักโค่นลงมานะครับก็ โดน ด้วงเจาะตอนเขาอายุประมาณ2ปีก็เขาก็ไปแตกง่ามตรงนั้นแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรของเขา โตไปได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเป็นไม้ที่ตรงโดยธรรมชาตินะครับ เอาอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปเก็บ <laughs> ให้ลำบากแต่ว่าปีนี้ผมก็ต้องจะไปเก็บเมล็ดเขาอยู่นะครับไปสถานที่ผมเคยเก็บนั่นแหละ เพราะว่าอาจจะต้องเอามาเพาะให้ได้สัก อย่างน้อยๆก็ 300-400 ต้นนะครับไปเสริมไปในสวนนี่แหละ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในไม้น่าปลูกนะครับนอกจากใช้ทำพื้นเรือนใช้ทำเฟอร์นิเจอร์ได้ดีแล้วเนี่ย ก็ยังเอาไปทำเครื่องดนตรีได้ด้วยนะครับทำ กีตาร์ได้ด้วยไม้หลังกีตาร์ไม้คอกีตาร์เนี่ย ใช้ไม้มะฮอกกานีตัวนี้แหละได้เลย โตเร็วนะผมชอบดีแล้วก็ตรง แทบทุกต้นเลยแล้วก็ มดแดงชอบมาอยู่มากเพราะว่าใบเขาดกนะครับเนี่ยยิ่งช่วงนี้เขาแตกใบอ่อนใหม่ๆนะครับมดแดงเนี่ย เขาก็จะโน้มเอาใบได้ง่ายโน้มเอาใบมะฮอกกานีได้ง่ายนะครับใบเขาอ่อนเขาหนาด้วยเนี่ยก็โน้มทำรังดูนะครับเนี่ยอย่างรังนี้เนี่ย โหหนักเลยเนี่ยน่าจะไข่เยอะเนี่ย แต่ว่าผมก็คงไม่แย่แล้วนะครับไข่มดแดงก็ รอให้มันขยายพันธุ์ได้เยอะกว่านี้ก่อน อ๋อเดี๋ยวพามาดูอีกนิดนึงเขาบอกว่า ไอ้เมื่อวานนี้ผมแหย่ไข่มดแดงแล้ว ผมเอาแป้งโรยนะครับใช้แป้งทอดกรอบเนาะ พวกแป้งมันแต่ไม่ได้ใช้แป้งมันนะครับ เขาว่ามันจะตาย มันไม่ค่อยตายนะครับจริงๆก็โอ้โหดีกว่า ใช้แช่น้ำ นี่นะครับตัวเขาเพราะว่าผมเอามาวางไว้นี่เนาะตอนนั้น เอาชุดหนึ่งเอามาวางไว้นี่แล้วก็เอาแป้งโรยนะครับเขาก็ไต่ขึ้นมา เขาเตรียมขึ้นไปทำรังด้านบนแล้วนะ ไม่เห็นตาย แต่ว่าถ้าเคยเอาใส่ถังน้ำนะครับถังน้ำเขาบอกว่าแค่สลบโอ้แต่มันตายเยอะนะถังน้ำจมน้ำตายเยอะ <coughs> อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูอีกทีนึงเนาะว่าเรื่องไข่มดแดงเนี่ย <laughs> ใส่แป้งมันแล้วมันจะตายจริงหรือเปล่า แต่จริงๆที่สวนผมทำมันไม่ตายนะครับเคยไปเอาแบบต้นที่อยู่รังเดียวต้นลำไยอย่างเงี้ย ก็ไม่เห็นตายมันก็ขึ้นไปทำรังมันเหมือนเดิมปีถัดมาก็ยังไปแย่ปีนี้ก็ไปแย่แล้วนะครับหลังนั้น ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะครับ อ่ะ ก็พามาดูเนาะไม้ที่ออกดอกปีแรกเลยแหละรู้สึกว่าจะเป็นต้นเดียวของสวนด้วยนะเพราะว่าเดินสำรวจดูหลายต้นนะครับก่อนจะมาถึงนี่ก็ไม่เห็นมีดอกเขาอย่างต้นนู้นใหญ่ๆพร้อมๆกันเนี่ยสูงลิบขึ้นไปจะ20 เมตรแล้วเนี่ย ก็ยังไม่ออกดอกนะครับ ปีนี้มีเมล็ดเตรียมเพาะเองแล้วปีหน้าดิไม่ใช่ปีนี้ ไปแล้วนะครับทีนี้พามาดูดอกของต้นมะฮอกกานีนะครับหลายท่านอาจจะยังไม่เคยเห็น ก็ดอกคล้ายๆดอกสะเดาแล้วก็บานช่วงนี้ดีมากเลยนะครับ บานช่วงมีนาเมษาเนี่ยมันเป็น ผลดีกับการเลี้ยงผึ้งโพรง ผึ้งโพรงเนี่ยผึ้งโพรงป่าเนี่ยสามารถไปเก็บเกสรและ น้ำหวานของดอกเขาได้เพราะเขาบานช่วงเดือน4เดือน5ด้วยนะครับ อ่ะโอเคนะครับไปแล้วทีนี้ ทำงานในสวนกันนะครับ